สวัสดีค่ะสินธนิยากรนะคะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกพสบทอรุ่น สิบแปด นะคะ วันนี้ไม่ได้มาหลอกค่ะ แต่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ พี่น้องชาวพสบทุกท่านมาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ กับงานสี่ภาคทั่วไทยรวมใจพสบปี หกเจ็ด นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปเจอกันที่โรงแรม Royal River นะคะ จากนั้นก็จะไปทำกิจกรรมที่ชุมชนวัดบรมนิวาสนะคะ
ในสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พวกเรามีงานใหญ่ประจำปี หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว เราเรียนในหลักสูตรนี้เรามีความสุขด้วยกันความทุกข์ด้วยกัน เราได้เรียนรู้ของทุกเหล่าทัพแล้ว งานนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกเหล่าทัพได้มาร่วมกันรู้จักกันเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวที่จะช่วย ให้วัตถุประสงค์ของหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของเหล่าทัพเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและสังคมครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่ๆสมาชิกชาวพสบทุกเหล่าทัพนะครับ มาร่วมกันทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ รวมถึงกิจกรรมจิตอาสานะครับ ในวันศุกร์นี้ไปกันเยอะๆ ไปร่วมกันสนุกร่วมกัน แล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ ขอเชิญชวนครับ
อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องพสบทุกๆท่าน ทุกๆเหล่าทัพได้มาพร้อมเพรียงกันนะครับ มาพบปะสังสรรค์และก็ทำสิ่งดีๆร่วมกัน เพื่อให้สังคมของเราประเทศของเรามีความสุขมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆพสบทุกท่านนะคะมาร่วมงานพสบสัมพันธ์ หกเจ็ด หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะงานดีๆที่เราจะได้มีโอกาสมารวมตัวกันนะคะทุกรุ่นแล้วก็ทุกภาคของประเทศไทยชาวพสบเราด้วย
สวัสดีค่ะเบนพริกไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหานี้นะคะ เจอกับเบนแน่นอนนะคะ กับงานพสบสัมพันธ์ หกเจ็ด นะคะ
ฝากด้วยนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้สำหรับพสบปีหกเจ็ดนี้นะครับพี่น้องครับพี่ๆพสบทุกคนไปเจออู๊ดแล้วก็พี่ๆโอ้โหนักแสดงดาราเยอะมากเลยแล้วไปเจอกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ